แต่ว่าทีนี้แหละค่ะใครเทวาสนใจจะเข้าร่วมลงทะเบียนนะแล้วก็บางบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำไม่เป็น
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเขามีการเปิดจุดช่วยลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตว่า ห้าพันแห่งทั่วประเทศแล้วนะจะได้เป็นการอำนวยพี่น้องประชาชนค่ะรายละเอียดเป็นผือติดตามพร้อมๆกันในช่วงของแรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
ค่ะ อืม แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สะกิดข่าว
เปิดจุด Walk in ช่วยลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตว่า ห้าพันแห่งอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องเศร้าหนุ่ยมีความคืบหน้าเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่มีการ kick off ลงทะเบียนโครงการเติมเบี้ยหนึ่งหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐสมัครใช้งานและก็ยืนยันตัวตนได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีการเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกประชาชนลงทะเบียนโครงการสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนโดยเขาได้ตั้งจุดให้บริการ Walk in ช่วยลงทะเบียนและการสอบถามข้อมูลอื่นๆในเสสถานที่หลักทั่วประเทศรวมทั้งเพ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้จ้าโดยจุด Walk in ช่วยลงทะเบียนเนี่ยนะมีที่ไหนมั่งฟังให้ดีจ้าศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศที่ทำการไปรษณีย์ หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศธนาคารออมสิน หนึ่งพันสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศธนาคารธกส หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศใครสะดวกที่ไหนก็ให้ไปที่นั่นส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์เนี่ยนะก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบถัดไปตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมที่สถานที่ที่รัฐบาลเขากำหนดซึ่งจะแจ้งระบุสถานที่อีกคนหนึ่งประชาชนที่สนใจเนี่ยนะก็สามารถติดตามข่าวสารของโครงการซึ่งเป็นข้อมูลโดยตรงจากรัฐบาลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กระเป๋าเงินดิจิทัล ดอท รัฐบาล ดอท ไทย ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมโครงการโทรสายด่วน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่ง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  ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังลงทะเบียนไม่เป็นก็สามารถเดินทาง Walk in ไปตามจุดช่วยลงทะเบียนกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย